ลืมล่ำ
พี่ผมนึกว่าเพื่อนจะมาทำโทษ
ใหญ่มัน reset ได้นะตอน
ไม่มีใครมาเลย
ดีจีอย่ามานะลืมล่ำซัมเบ้
ปั๊มเหรอ
ปั๊มดีจีอย่ามา
เก่าดีจีอ่ะ ฉีกแล้ว
กำลังวิ่งไปปั๊มดีจีอย่ามาตำรวจสามสี่คันหอหนึ่งลำ
ในเมืองสอง
เข้าเมืองเหรอ
ตรงปั๊มไดมอนเฮด
เข้าเมืองจะเข้าเมืองจะเล่นในเมือง เมืองเพราะว่าเขาไม่น่าไหว
เออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยกูพิงเดี๋ยวไปช่วยเห็นแล้วเห็นแล้วเข้าเมืองไปแล้วกูพิงบ้านใช่ปะ
ใช่ใช่ทางดีจีอ่ะ
โอเคฮอหนึ่งลำมันนะ
หนึ่งลำ แต่รถเที่ยนี่ก็แรงกันนี่หว่า
คือตอนเนี้ยไอ้โฟคิงมันหิวก็หายเว้ยตอนที่มันมันไม่ชุบกันเลยอะเมื่อกี้เนี่ยมันไล่ฆ่าอย่างเดียวดึงไล่กันสี่ไม่ชุบเลยพวกเรานั่งชุบกันอย่างเดียวแต่ปืนนะครับปืนเปลี่ยนเกมด้วยปืนเรา
รถไม่ดับจับไม่ได้
ปืนเราเปลี่ยนเกมเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตีไอ้ตีเปลี่ยนเกม
ไอ้ไอ้
พี่ขับไปได้ไม่ต้องรอผมพี่
แตกแตกแตก
ตำรวจหลุดนะรถตู้จับเด็กหลุดแล้วนะ
จานจานพิงไอ้หลุดหลุดหมดแล้วนะตำรวจน่าจะหลุดหมดแล้วนะ
ก็เหลือฮอแล้วพี่ไปหาที่
ตรงเหินใหญ่ไม่เฉย
เออจับเด็กอยู่สาราแดง
เอากูแล้วไอ้ตัด
ถือว่าดี
ตำรวจกำลังจะไป
โดนใครวะเนี่ย
รถเจ็บ
จานพิงอยู่ไฮเวย์เหรอ
พ่อมึง
ไอ้พี่
ไอ้เหี้ย
อะไรกูโดนอ่ะ
ไม่ใครเจอตำรวจอยู่แถวไหนไหม
ผมดักให้
ตลออยู่เวเวเวที่เก่าเวที่เก่า
จานพิงโดนบานเลย
ไอ้ตรงไหน
ได้อยู่
เว้ย
เฮ้ยมันมันมันไล่ใครอ่ะแท็กขาวอ่ะ
แท็กขาวใครอ่ะพี่
กูกู
ใครอ่ะ
กูเอง
โอเค
ลุงเหรอ
ใช่มันแค้นกูจัด
ขึ้นมาครับ
อยู่บนตึกกันอ่ะ
ใครมีใครมีรถตามอยู่ปะ
ลุงโดนไล่อยู่ใต้อำนวย
ตามอยู่กูพิงตามอยู่
เดี๋ยวพี่
ได้
ได้หรือไม่
ยิงยางให้อยู่
กินยากันบนรถไม่ได้นี่หว่า
ใช้อ่ะพี่
ต้องกดใช้
ได้
ตัว
หาไม่เจอพี่พี่พิงตอนนั้น
กดใช้ในตัวใช่
รถแต่ต้องเปิดกระเป๋า
สักคันได้หมด
เปิดกระเป๋ายุทธนะ
มามาใครใครว่างมารับหน่อยตรงหลังโรงพยาบาลแตกสาม
เอ้ผมไปหลังโรงพยาบาล
แล้ว
นะเว้ยตัวปืนนะเว้ยตัวพิงอ่ะตัวพิงตัวปืนนะเว้ยไปช่วยพิง
บอลเลอร์รับหน่อยได้ปะตามข้างล่างได้ปะ
ผมก็แตกสองวีพิงบาลเลอร์
เฮ้ยเอ้ยมันบล็อก ยังไหวยังไหวเออ
พวกมันอยู่แถวธนาคารใหญ่กันลืมเลย
คันนึง ใครใครมีใครมารับได้ปะเนี่ย
มีมีมี
ไหน
หลังอยู่
ไอ้อะมึงมึงเลี้ยวกลับขึ้นไปแถวบ้านดีเลยตรงสะพานปลา
สี่แยกรถมาหนึ่ง
ไอ้ตรงสะพานแดงอ่ะมึงขับหนีเลยตำรวจตามอยู่
ซ้ายมือซ้ายมือพี่ซ้ายมือพี่
ตามหลังอยู่
ผมมาเหินบ้านเก่าเราอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงยางตีนะไอ้เว็บ
โหไอ้เหี้ยใครโดนมาหน้าไอ้สัตว์
จานโดนแล้วนะจาน
เพื่อนโดนไปแล้วเพื่อนโดนไปแล้วเพื่อนโดนไปแล้วไม่เป็นไร
พี่จานโดนไปแล้วย้ำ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 
ฟัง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 ไอ้พิงโดนจับไปแล้วอ่ะตามไปตัวนั้นต่อเลยมันมันเป็นปืน ไปตัวนั้นอ่ะ อย่าให้มันเล่นอย่าให้มันเล่นย้ำย้ำไปเรื่อย
ตัวที่ที่จานอุ้มอ่ะ
พี่บัมรถมันออกไปเลย
ๆย้ำเรื่อยๆย้ำเรื่อยๆปล่อยไม่ได้
ตาดมาช่วยหน่อยยางผมแตก เวลี่ไปไหนวะ
ทำรถแล้วบอก
พี่คันขาวคันขาวพี่
พี่ชาจะเติมน้ำมันหรือเปล่าพี่
ย้ำย้ำ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอีก
ไออยู่ไรอยู่ไรอยู่
ไอ้เหี้ยเซิร์กเสียงหายไปไหนวะไอ้เซิร์ก
ผมโดนเหินติ๊กตักโคตร
พี่แฟงอย่าบอกนะมันจะตามขึ้นไปหาพี่อะพี่แฟง
เออใช่
เออเป็นสิบเลยเฮ้ยปั๊มปั๊มบนนี้ใครที่ไม่ใครใครใครที่ไม่ได้อุ้มมาปั๊มบนนี้มากระทืบมันดิ
ตรงเวทีอ่ะ
มากระทืบมันดิ
ใช่ปะ
มากระทืบมันดิ
กำลังไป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 
มันกำลัง
นี่มานี่ไม่ใคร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 ที่ไม่ได้อุ้ม
มึงอยู่ลายเดิมใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเยอะมันเยอะมันเยอะพี่ติมา
กูกำลังไปปวดให้เหมือนเดิม
มันมามันมามันมา
เมื่อกี้ตามอยู่ปะ
มาดิมาดิใครที่ไม่ได้อุ้มอ่ะมาเอาตรงนี้ก่อน
เนี่ยกูอยู่ตรงเวทีแล้วเนี่ย
เนี่ยมันมันอยู่ตรงเหินอ่ะพี่ติ
ตรงปั๊มมาพี่
ปั๊มเลยข้างบนนะปั๊มอ่ะ
อ๋อปั๊ม
ไปนะผมเติมน้ำมันไปนะ
ระวังคว่ำพี่
สีขาวใช่ปะของมันสีขาวใช่ปะ
ใช่ของมันสีขาว
พวกมันพวกมันพวกมัน
โอ้โหเฮียเป็นสิบคัน
โอ้ยสัตว์ไอ้แฟงเป็นสิบ
นั่นแหละไหวเราก็
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้กูอะสีขาวเหมือนกันนะมันเดินนะมันน่ะ
เล่นได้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 
เฮ้ยมันลงซ่อมรถมันลงซ่อมรถมึงเห็นปะ
ไปเอาดิ
ลงซ่อมรถ
รถไป
บัมแล้วบัมรถไปแล้ว
โอ้พี่
ไอ้เหี้ยมีคนนั่งอยู่ด้วยสัตว์
ติดตรงไหนอ่ะ
ตรงปั๊มมาทางเวทีปาร์คมาด่วนเลย
ปั๊มทางโอเคพี่ปั๊มบนใช่ปะ
เราบางคนติดบนอ่ะตรงนี้
โอเคพี่โอเค
เล่นแล้วตีเพื่อนเราตีเพื่อนเราแล้ว
ไอ้ตรงร้านเอซอ่ะ
อยู่เขาโคเคนนะ
ฮอโคเคนนะ
ฮออะไรกูฮออะไรกู
มากินยากันนะมันกินยากันนะ
จุกเส้นพี่เล่นเส้นปกติเลยนะพี่ชายดิถ้าเจอเดี๋ยวผมยิงล้อตำรวจให้เดี๋ยวกูพี่
แลเราบนแลเรา
ตัดกระสุนเหลือ
กูด้วยฮออะไรกู
เพื่อนบวกอยู่ปั๊มเวทีเก่านะ
ตำรวจมานะตำรวจมานะ
มาไหนพี่
ตำรวจไม่เข้าตำรวจไม่เข้า
ไม่เข้าจริงเหรอไม่เข้าจริงเหรอ
แอบแม่งมาหาผมละ
ไม่ยอมใจหยีไม่เข้าจริงเหรอจ๊ะไม่เข้าจริงเหรอจ๊ะไม่ยอมใจหยีโอเค
แม่งยิงยาง
ว่าไงจ๊ะไม่ยอดยาหยีว่าไงจ๊ะ ไม่ยอดยาหยี
เฮ้ยมันยิงยางผม
ห้องเหมือนเดิมใช่
เอ๊ะยังเนี่ยตอนเนี้ยพี่
แตกสองแล้วพี่
ข้างบนเหรอแฟง
ใช่ผมอยู่ข้างบนผมลงมาชั้นสองละ
ตามไปได้
ปั๊มบนปั๊มบนมาหน่อยเนาะปั๊มบนปั๊มบน
ไม่ไม่ได้มันมีฮออยู่บนหัวลำหนึ่ง
ตลอ
ใช่
เล่นเสียงไม่ได้นะ
ตลอแม่งดักเลย
แล้วนะ เราโดนแทงไปแล้วนะเอาไอ้เหี้ยกูลงมานี่อีกไอ้สัตว์เอ้ยสวยละกู
เลยด้วย
ระวังมายิงตกรถนะแฟงมันยิงได้
มันชนเมื่อกี้
แก่ปะ
นี่ไงนี่ไงแก่แก่แก่
นี่ไงไอ้ควาย
ล่วงล่วงล่วง
ไอ้เหี้ยเล็งเป็นปีไอ้เหี้ยเล็งเยอะๆมึงอะเล็งเยอะๆสายตาไม่ดีเหรอไอ้เหี้ยยิงไม่ออกเหรอไอ้ควาย
มาซ่อมรถมาซ่อมรถกูขึ้นเอง
ตายตายตาย
โอ้ยโอ้ไม้เดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้จักว่าลีออนน้องกูอะไม้เดียวรู้จักว่า
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงแม็กตายเดี๋ยวเดี๋ยวกูห่อเอง
ไปไปเอาไปครับไปดิเอาไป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 เอาไปเอาไป
ไปไปไอ้บาสตายแล้ว
เอาไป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 เล่นเอาไป
กูไม่มี
ว่าไปไป
กูก็ไม่มี
พี่ตายแล้ว
ห่อไปเลยไหมล่ะห่อไปเลยไหมล่ะห่อไปเลยก็ได้มั้งห่ออุ้มเลย
ไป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 ปวด
ไม่ห่ออุ้มเลยก็ได้มั้งกูว่า
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ทันตายแล้วสิ
ไม่เขาเขาก็ห่อเราห่อไปเลยเชื่อกูดิ
เอ้ย
ห่อไปเลย
กูอ๋อ
โชคดีนะจ๊ะไม่ยอดยาหยี
พี่บ้านคันนั้นรถผมนะ
เฮ้ย
บนนะปืนปืนเขาอยู่ในบนปืนปืนเขาอยู่ในบน
ใช่รถผมนะ พี เค แอล อ่ะ
ออนไอออนเดี๋ยวรถออน
เนี่ยรถ
ได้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 
พี่บาส
ไอตอรอมาพี่บาส
ขึ้นมาอ่ะผมมายี่ปีดิพี่
ผมมาสองนะพี่
ฮะให้ผมเอาเหรอ
รถกูจะพังนะเว้ยฮัลโหลกูต้องซ่อมรถนะนี่รถจะพังรถขึ้นรถควันดำฮัลโหลเรียบร้อยอยู่อยู่ข้างหน้าหน้าเวทีใหญ่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไออ้อนมึงอ่ะหน้าหน้าอารมณ์นั้นให้กูนะเว้ยโหลรถพังโหลมาหน่อยเฮ้ยรถที่ไหนนะ
มึงเคยเจอตำรวจเมืองหลักเปล่าไอ้สัตว์
รถกูพัง
ไม่เหมือนกัน หนึ่งจุดศูนย์ นะไอ้เหี้ย
คนละชั้นให้น้องดูดิ
ไม่เหมือนกันนะ
บาสตลอนะอย่าตีตลอนะอย่าตีตลอนะ
ไม่รั่ววะโอ้ยสัตว์ไปรั่ว
มึงไปก่อนไม่กล่องซ่อมกล่องซ่อมอะไรของมันวะคนโดนไล่บอกกล่องซ่อมไม่กูขึ้นไหนอ้อนมาไอ้เหี้ยกูโดนล็อกมือด้วย
พี่บ้านขับไปปะเดี๋ยวผมส่งให้เฮ้ย
ฮะ
เพื่อน
ยาก
เฮ้ยรถติด
มีอับดุลเชียโบด้วย
รถผมพัง
มีอับดุลเชียโบนะ
กูซ่อมนะยืนไว้ยืนไว้
ไปพี่ขับไปเลยพี่
เนี่ยคืออับดุลเชียโบนะไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนสองอย่างเหมือนกันนะ
นี่คืออับดุลเชียโบนะ นี่คือตำรวจแฟมนะแฟมหลักนะ
โดนเอ้ยใครอ่ะใครใครฝั่งซ้ายกูอ่ะไอ้เหี้ยมันมันไล่กูอยู่กูอยู่ไอ้นี่อ่ะข้างหน้าบ้านเซซีอ่ะ เขาเขาข้างหน้าบ้านเซซีอ่ะ
ติดต้นไม้ <laughs> ตีมันซ่อมรถอย่าลงตีอย่าลง คนเฮียอะไรเอาหัวลงวะเยสตีลังกาสวยจัดไอ้เฮียของแท้ว่ะ เป็นเคสตีลังกาในการเลี้ยวว่ะ ไม่ธรรมดา ตำรวจตามอยู่ ตำรวจตามอยู่ เสาฟ้าทีนึงอ้าวตำรวจก็ตามติดเลยเอาให้เดี๋ยวไปเยี่ยมพุ่งกลับไปวะนะ เฮ้ยที่ไหนวะ ช่องอะไรวะที่หนึ่งจุดศูนย์แข่งอยู่อะพอมีปะ พอมีปะ ช่องอะไรบ้างอะ เขียนยังไงอ่ะ พิมพ์ไป บี บี ซี บี บี ซี บี บี ซี อะไรอ่ะ เป็นไงบ้างวะที่เนี้ย
เราเยอะปะเราคือเราเยอะปะ
บอลเราเยอะเราเยอะ
เอามามาเลยเอาเลยจิ้มเลยตักจิ้มเลยจิ้มเลย
กำลังไปกำลังไป
ดูดิเป็นไงวะ เมืองนี้ตำรวจกี่คนวะ ที่นี่ตำรวจกี่คนวะ เฮีย บี บี ซี นำอ่ะเย็ดเค สามเจ็ดสามสิบหรอ สามเจ็ดมึงยังนำห้าเคสหรอไอ้เฮีย โอ้ยเฮียของจริงจัด ไอ้เฮีย
มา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 อุด้งเล่นได้เล่นได้เล่นได้อุด้งเล่นได้เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เฮียห้าเคส
ถอยถอยขึ้นมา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  ถอยถอยลงรถพังรถพังบ้านอุด้งรถพังรถพังต้องเล่นมา มันลงยาง เยอะนะ ลงมาอีกมาเฮ้ยขอขอมา
บ้าน
เฮียเจอกับสเต็งด้วยว่ะ บี บี ซี บี บี ซี มันเก่งเว้ยตอนเวลามันเล่นยี่สิบห้าคนอ่ะ บี บี ซี อ่ะ
ลงตรงบ้านอุด้งอ่ะ
พี่จีโดนตรงไฟบ้านอุด้ง
ลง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 
มาแล้ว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 เห็นละ
เหินได้เปล่า
ยิงแล้ว
สวยทำเหี้ยอะไรกับปะไอ้เหี้ยโง่
เล่นไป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 
เอามันดิเอามันดิมึงควายเลยเลยมึงเอามันดิ
มีแต่เสียงไอ้เหี้ยสติ๊งมีแต่เสียงไอ้เหี้ยสติ๊งมีแต่เสียงอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้
รีด้วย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  ไหวไหวไหวไอ้เหี้ยมีแต่พวกตองไอ้พวกสตองไอ้สัตว์ สเต็งควยอะไรไอ้เหี้ยสตองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหวไหวสัตว์ไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองไอ้เหี้ยตองควยไอ้เหี้ยตองควยไอ้เหี้ย
เพื่อนอีกเพื่อนอีกเล่นได้
เฮ้ยกูโดนเอ้าเหี้ย
เอาพี่โทษโทษ ไอ้เหี้ยสตองไม่ไหวงง
ไอ้เหี้ยอยากเอาอ่ะ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยชุบหมดแล้วเล่นเลย เอ้ยเพื่อนโดนตายเปล่าวะเฮ้ยไอ้เหี้ย คุยต้องให้แก่สั่งไงวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพวกมึงต้องให้แก่สั่งเหรอ คุยแก๊งกากไอ้เหี้ย
ใครด่ากูวะมันด่ากูหรือว่าไอ้เหี้ยนี้ด่ากูในรถวะไอ้สัตว์สรุปใครด่ากูวะเนี่ย
ต่อมึงเอาต่อกูจะออกคุกกูจะออกคุกจะออกคุกกูเรียกห่อมึง ห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลยกูเปิดให้กูกูเปิดให้กูเปิดให้ไปนะไปนะกูจะออกคุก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 
ลบลบโอเคสวย
เอ่ยกันปะน่ะไอ้เหี้ยหกศูนย์หรอ
ไอ้เชี่ยสตองไม่ไหว ไอ้เหี้ยแกงตองไม่ไหวคุย
หาปืนมันที่มันยังยิงกูไม่หยุดเลยเนี่ยมึงหาจุดดิ
ห้าหนึ่งหรอ
ปืนมันยังอยู่เนี่ยออกไม่ออกไม่ได้นะ
ไอ้บอลให้อุ้มเปล่า
ไอ้บอลมึงอุ้มไอ้บอลไม่ดิ
อุ้มไม่ได้เอออุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ
ดิมึงอุ้มดิ
อุ้มอุ้มไอ้บอลดิ ได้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 
หกศูนย์เฮียอย่างเดือด
เพื่อนเราอยู่
ไปลง
เซตเกตบ้านเราเลย
อย่างเดือด
มันอยู่ตรงบ้านเราสองเคสนะเคสเพื่อนเรา เจอตลอด
ไปดูกันได้ครับไปดูกันได้พยายามกระจายดูหลายๆที่
น่าจะมา รวมตลอดไล่เยอะนะ
โอเค ดวงซวยชิบหายตำรวจกู อุ้ย เชี่ยเร็วจังอะ อุ้ยรถแรงชิบหาย แม่งเบรกบูทอย่างเร็วอ่ะอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ย ไม่พี่ทำไมแท็กมันขับยากจังวะ เออกูรู้ว่ามันดีเว้ยเหี้ยแต่กูขับคนไม่พักเลยด้วย แต่มันแบบไม่รู้
ไอ้นี่ขับตึงอยู่นะไอ้คนเนี้ยที่อุ้มผมนะขับดีอยู่ อีกแปดนาทีเซิร์ฟลี
อยากเล่นปืนมาปืนไม่กูไหม
เซ็กเทคสองสยองตูดแน่ไอ้เฮียรอบนี้
แต่แบบพี่กูจะบอกว่ากูเล่นไฟไม่ไหวนะแบบกูตีไม่ได้เลย เออหน่วงแบบหน่วงแบบมากๆแบบเล่นไม่ไหวอ่ะกูตีมั่ว กูแบบตีมั่วอย่างเดียวกูกดมั่วอย่างเดียวอ่ะ แม่งแม่งแม่งโดนกูไปสองหัวเจซีอ่ะ กูออกทุกท่า
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
ฮัลโหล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 
ครับ
พี่ต้นพี่ต้นพี่เห็นข้างหลังคุกไหมมามาหาผมข้างหลังคุกหน่อยตรงปั๊มอ่ะผมจะเติมน้ำมันไม่ผมผมผมจะเติมน้ำมัน เออเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนไปนะ เออมันแค่เปลี่ยนคนเฉยๆ อ๋อไม่ไอโยโยโยมาไอยพี่ต้นมามาข้างหลังคุกหน่อย พี่ต้นผมอยู่ตรงปั๊มร้านเสื้อผ้านะเลย
ไอตัวเนี้ยปล่อยไหมพี่เนี่ยเดี๋ยวเอาลงทำไมวะ
มันบูทง่ายมากแล้วครับเออพี่ต้น พี่ต้นมันนั่นน่ะ เฮ้ยพี่โดนอุ้มอย่างไหนครับหรือสิบนาทีวะ แต่ว่าจะเอ๋อแล้วอ่ะ ไม่ไม่แสดงว่าไอ้เคสเคสเคสที่อุ้มอ่ะมันเหลือประมาณสิบนาทีเว้ยถ้าแบบรีรีมาแล้วอ่ะ หลังรีสี่ทุ่ม
จับไอ้ตีทวงหนี้โหดฟาดป้าจุกศีรษะแตก
พี่ต้นโบดโบดช่วยหน่อยโดนมันล้อนึง
เนี่ย
เออผมผมโดนตอรอด้วย โดนล้อหนึ่งอยู่ที่ขายหมู อะไรวะแม่งมาจากไหนผมไม่ได้มอง อยู่ร้านซ่อมรถทะเลทรายอยู่สนามบินทะเลทราย มาหน่อยขอรถเปลี่ยนหน่อย ใช่ผมอุ้มอยู่ ผมอยากซ่อมรถมาก
ไม่หยุดเลยดูดิ
ยิง ยิงยางตลอดิ กูอยู่สนามบินทะเลทรายกำลังไปทางเบลยัม เฮ้ยไม่ผมผมโดนอาวันไล่ผมผมโดนอาวันไล่ด้วย
เชี่ยวมันเหินมันมันไม่ตายหรอ ไม่เหลือเดสัตว์ เหินซะไอ้เหี้ย
กำลังถึงกำลังถึงโดนโดนอาวันไล่คันนึง มาแล้วมาแล้ว หน้าบ้านเซิร์ชมันมันมันอยู่ข้างหลังยิงดิ กูโดนตลอดไล่โอ้โหกูจะซ่อมก็ซ่อม เออเอ้ยมึง มึงมึงมึงเอารถให้กูเปลี่ยนหน่อยดิใครก็ได้คนนึง อยู่เขาค่ายทหาร โดนเพื่อนมันไล่ไล่จี้ตูดเลยนะ ตูดอะไรจี้ตูดกูอยู่น่ะ โอ้เรียบร้อยกูโดนยิงยางต่อแน่ โอ้เรียบร้อย บนเขาเรียบร้อยรถพลิก รถบัมข้างบน ไม่ไม่มี ขอรถหน่อยดิฮัลโหลใครก็ได้คนนึง เนี่ยใคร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 แท็กเนี่ยแท็กแท็กข้างหลังอ่ะ ลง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 ดิลงดิ โอ้โหกูโดนสี่ล้อไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเอาคันนี้มาเลย โหลช่วยหน่อยตามมา
สวยบ๊อบก่อนดี
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ถ้ามึงบอกมึงพังแล้วกูไม่ถึง
แล้วแหลม
ยังยังยัง
แหลมที่เจีย
ไปไปไป
สวยสวยมันมันมีตัวนะ
มึงมาเลยหารขับมา
โอเคโอเค
เร็ว
อยู่พี่เร็ว
เข้ามามันมีตัวนะ
เอ้ยกูได้แม่ทัพปืนขึ้นมาแล้วนะ กูว่าแล้วไปไหน
อยู่นี่
แรมไม่มีรถไอ้แฟงแรมแรมเราล็อกไว้แรมเราล็อกไว้ผมมีรถดิแต่มีพวกมัน
อ่ะกูจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ล็อกล็อก
ไว้มีแต่พวกมันในแฟง
มัน
มามานี่ดีพี่มานี่ดี
อยู่เขาค่ายทหารเยอะนะบอกก่อน
เดี๋ยวผมจะเข้า
ไหนอยู่ไหนนะพีเซียไหน
มาอีกรอบ
จะดีเราไปกระดาษกระดาษไปซ้าย
อยู่ไหนน้อง
อยู่เขาค่ายทหารเยอะนะมันน่าจะตอมอที่ตลาด
ตอนนี้เราอุ้มเยอะอยู่ปะเราอุ้มเยอะอยู่ปะ
พอพอได้พี่พอได้
โอเค บี บี ซี จะสปอย บี บี ซี กับที่นู่นหกศูนย์แล้วนะ บี บี ซี นำโคตรโหด
ตำรวจที่นู่นเท่าไหร่พี่
สามสิบเจ็ด
โอ้โห
เชี่ยแม่งอุ้มได้ไงวะ สัตว์
ตำรวจที่นี่มันโหดหรือเปล่าพี่ บี บี ซี ก็ยังเอาไม่รอดเลยนะมันยังห้าเคสเลยนะ บี บี ซี
แต่พวกมันอยู่นะนะเห็นปะนะเพื่อนตีกันอยู่ไอ้บ๊อบ ไปดิ
สี่ปีรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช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 ่
น้าไอสัตว์
เอาไปทั้งคู่เลยเดี๋ยวไม่ไป ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
นู่นคนนู้นคนนู้นใช่
นี่มันอยู่ขวามือลงนี่นี่เดี๋ยวผมต่อยมันนี่ผมต่อยมันไม่ต้องยิงมันลุงไม่ต้องยิงมันมันกากไอ้เหี้ยนี่มันกากลุง
อ๋อเหี้ยไม่รู้
ไอ้เหี้ยชุดแดงเหมือนกันเลยสัตว์
มันกากลุงไอ้เหี้ยเนี่ยต่อยมันเลยมันยังสวนไม่เป็นเลยเนี่ย
มาลุมต่อยมันดิมาลุมต่อยมันดิมาลุมต่อยมันดิ
โจกโจกเพลงมาเลยดิ
เอาเลยลุงเอาวันก่อนเอาวันก่อน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก็ได้ก็ได้ก็ใจครับ
ว้ายกดตะเป็กบาร์ไปอย่างเดียวแล้วไอ้เนี่ยกดตะเป็กบาร์ไปอย่างเดียวแล้วดูดิทำเหี้ยอะไรไม่ถูกเฮ้ยกูถามจริงแก๊งมึงใครเอาใครใครให้มึงเล่นฉลามวะกูถามจริงดูดิว้าย เล่นยากอย่างนี้เล่นไงดีเนี่ยไปดีกว่ากลับกลับกลับไหนกลับเล่นไหนดีน้องกลับเล่นไหนดีน้องไม่ถามจริง
เอาดิเอาดิ
ว้ายว้าย
มึงห่อไปเลยเจ๊มาห่อเลยมึงก็ห่อวัดได้ห่อไปได้เดี๋ยวรอมาห่อ
เอาไม่ได้ลง
เออรับรีมาห่อ
โอ้ยฉลามกระจอกงี้คุยเอ้ยใครเลือกมึงเล่นวะนี่นี่มาเล่นสนับแล้วมาหนึ่งหนึ่งกูนี่ไอ้น้องไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียโดนต่อยแบบรถถังอะไอ้สัตว์รู้จักมารถถังจิตเมืองนนท์น่ะไอ้เฮีย
อ่างงดิมึงไอ้เหี้ย ชีวิตมึงรู้จักแต่ตะวันฉายแล้วมึงเด็กเมื่อนี่อ่ะ
ไอ้จก